สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อบักเทอร์โบพาแซ่บคือเก่า มื้อนี้สิมาพากินไส้กรอกเซเว่น ไส้กรอกเซเว่นเด้อพี่น้องเอ้ย รีวิวให้เพิ่นแหน่ เห็นเขาบอกว่ามันแซ่บว่าซั่นรส บีบมายองเนสใส่เลยครับพี่น้อง
Okay.
แซ่บเนาะ เอาเลยเด้อ คำแรกแหกหมานนี่พี่น้อง ยัด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันละ 10 บาท เพราะว่ามันห่อหนึ่ง 30
Okay.
เดี๋ยวมาสามอัน พี่น้อง มายองเนสยั่วๆ เยิ้มๆ เลย ยัด สุดยอด very good.